หากเราอยากขายคอร์สออนไลน์จำเป็นจะต้องมีความรู้หรือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องนั้นมาก่อนหรือเปล่า ผมบอกงี้ก่อนครับว่าปกติแล้วนะฮะคนเราคนหนึ่งจะมีความเชี่ยวชาญอยู่ในตัวแบบที่ตัวเองไม่ได้รู้ ซึ่งเราจะสามารถเอาสิ่งนั้นนะเชี่ยวชาญที่ไม่รู้เนี่ยออกมาทำคอร์สขายได้แต่สมมติว่าคุณบอกว่าเอ้ยเอาออกมาแล้วมันก็สู้คนเชี่ยวชาญคนอื่นไม่ได้หรอกงั้นผมจะบอกอย่างนี้ครับว่าคุณสามารถทำคอร์สนะโดยที่ว่าไม่ต้องไปชนกับคนที่เชี่ยวชาญกว่าคุณไงคุณสามารถเจาะเฉพาะกลุ่มได้ เช่นสมมติว่าคุณบอกว่าฉันพอทำบัญชีได้ก็เก่งพอตัวนะแต่ฉันไม่สามารถไปเก่งเท่ากับคนนั้นอะ <laughs> ที่แบบว่าโอ้โหแบบดังมากๆนะฮะผมก็จะบอกเลยว่าไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างนั้นครับคุณสามารถออกคอร์สสอนบัญชีเนี่ยที่มันเฉพาะเจาะจงแต่ละกลุ่มได้เช่นสำหรับผู้ประกอบการรุ่นใหม่สำหรับผู้ประกอบการจบใหม่สำหรับคนที่เป็นนายหน้า TikTok นะฮะสำหรับคนที่ทำ YouTube สำหรับอะไรพวกเนี้ยเล็กๆพอมันเล็กๆปุ๊บมันเข้าไปถึงกลุ่มนั้นโดยเฉพาะนั่นก็จะกลายเป็นว่าคุณก็เกิดความเชี่ยวชาญเฉพาะกลุ่มขึ้นมานั่นเองนะครับและที่จริงเนี่ยมันยังสามารถต่อยอดได้อีกหลายคอร์สเลยผมพูดในที่นี้ไม่หมดนะฮะซึ่งผมสอนคุณทำคอร์สออนไลน์เนี่ยผมสอนตั้งแต่พื้นฐานแบบว่ารายละเอียดแบบเยอะมากๆแล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรเนี่ยก็ถามผมได้ตลอดเลยนะไม่ต้องกลัวว่าลงคอร์สไปแล้วแล้วก็ทิ้งโอเคตอนนี้รายละเอียดมันเยอะถ้าสนใจนะครับทักไปทางข้อความเลย